สี่ประตูโฉมเก่ากับโฉมใหม่เดี๋ยวเปรียบเทียบกันนะครับนะคันไหนน่าขับกว่ากันนะเดี๋ยวพาเบิ่งแต่ละคันนะคันแรกเป็นปีสิบหกคันต่อไปเป็นปีสองพันยี่สิบสองเริ่มจากคันแรกก่อนเลย นะ หนึ่งจุดเก้า Blue Power รถปีสองพันสิบหกนะสี่ประตูนะครับรถเป็นตัว เอส ธรรมดาแต่ว่าแปลงแปลงไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์กระจังหน้าเป็นโครเมียมล้อแม็กเป็นล้อเวล นะคันนี้ขายเงินสดอยู่ สามแสนกว่าบาทครับกับค่างวดผ่อนเพียงแค่ หกพัน ตลอดสัญญา อ่ามาเบิ่งภายใน นะเลือกเอาจะเอาตัวอ่าตัวตัวใหม่หรือตัวเก่า นะตัวนี้ผ่อน หกพัน ไม่หกหมื่น นะแอร์บักยาเกียน นะไลเนอร์สวยงามรถบ่เซียวบ่ส้นบ่ต่ำการันตีครับ นะแปลงนามาเป็นตัวท็อป นะซื้อรถ นะตัวโลแต่ได้ตัวท็อปในราคาตัวโลแต่ได้ตัวท็อป งงวะ <laughs> เพราะว่าได้ตัวท็อปนะชุดแต่งตัวท็อปแต่ว่ารถเป็นตัวโลราคาได้ตัวโลพอได้ราคาถูกโอเคป่ะ นะมา ภายในสวยๆสะอาดครับการันตีครับรถบ่เฉียวบ่ชนบ่ต่ำครับการันตีให้ สามแสนกว่าบาทค่างวด หกพัน ตลอดสัญญา นะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน นะเบิ้งของเครื่องครับ เครื่องพันเก้า Blue Power นะคานหน้าเดิมแผ่นเพจเดิม นะสติกเกอร์มอกอยู่ครบ นะเอา นะเดี๋ยวพาดูคันที่สองแล้วเดี๋ยวจะให้เปรียบเทียบว่าคันไหนน่าใช้กว่ากัน นะมาคันที่สองรถปีสองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะผู้ใดจะซื้อรถไม่ป้ายแดงอยู่มองคันนี้ไว้ครับ นะเพราะว่าได้รถใหม่เหมือนรถป้ายแดงและเป็นสีพิเศษสีเทาแลมโบพร้อมนะ กับเลขไมล์ของเขาแลนเพียงแค่ เก้าพัน โล นะแลน เก้าพัน โลมาล้อแม็กสีดำ นะเป็นแม็กที่ สามสิบเจ็ด ครับปกติจะเห็นจะเห็นแต่ว่าแม็กที่ สามสิบเจ็ด จะก้านสีทองนั่นวะบัดนี้เป็นแม็กที่ สามสิบเจ็ด ก้านสีดำ ไลเนอร์บ่มีนะกล้องลงกล้องหลังพร้อมท่อไทเทเนียม นะปลายท่อไทเทเนียม นะมือจับโครเมียมแบบโครเมียม นะเลขไมล์ของเขาแค่ เก้าพัน โล อ่าเบิ้งที่ละ เก้าพัน โล แลนโคตรหน่อยเลย นะซื้อคันนี้เหมือนได้รถป้ายแดงแต่แต่ถูกกับรถไปป้ายแดงหลายแสนอ่าฟังเสียง อ่ามาเบิ้งของเครื่องครับ ตัวนี้ฟรีดาวผ่อนเก้าพันกว่าบาท นะฟรีดาวผ่อนเก้าพันกว่าบาทได้สีเทาแลมโบพร้อม นะเครื่องเดิมๆแผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงไม่เคยถอด นะคันนี้ค่างวดหนึ่งหมื่น นะคันนี้ค่างวด หกพัน นะคันนี้เงินเดือน หมื่นสามพัน ซื้อคนเดียวไม่ค้ำ นะส่วนคันนี้เงินเดือน หมื่นแปดหมื่นเก้าพัน ซื้อคนเดียวไม่ค้ำโอเคบ่ นะเปรียบเทียบคันคันไหนน่าใช้กว่ากัน นะมันอยู่ที่เงินเดือนของท่านแล้วก็รายได้ของท่านเท่าไหร่ นะท่านก็ซื้อคันนั้นเลยโอเคบ่ นะถามไอ้เสียไอ้เสียก็ว่างามทั้งสองคันนั่นแหละแต่ว่าต้องถามรายได้ของคุณว่าคุณไหวที่เท่าไหร่ออกไปแล้วบ่เกินกำลังออกไปแล้วผ่อนไหวออกไปแล้วบ่ต้องไปเบียดเบียนผู้อื่น นะคันเงินเดือนหมื่นสองหมื่นสามคันนี้คันเงินเดือนหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าเอาคันนี้แล้วแต่เจ้ามัก นะตามงบตามกำลัง นะ เปรียบเทียบให้ดูสองคันสวยทั้งสองคันชอบคันไหนติดต่อเข้ามาไอเสียมรถซิ่งจัดให้นะจัดได้ทุกอาชีพครับมาเลยนะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพส่งฟรีทั่วไทยจบที่ศูนย์บาทนะเป็นกำลังใจให้เสมและกับทีมงานนะพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดนะกดไลค์กดแชร์ไปมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทนะจ้าวัยรุ่นจ๋านะแชร์ไปวัยรุ่นจ๋าแจ๋ว